สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะคะ อันนี้ พี่ชื่อภาวตะวันนะคะ ก็แนะนำตัวอีกรอบนะคะ พยาบาลอนามัยโรงเรียน068สะพานสูงนะคะ วันนี้เราก็มาร่วมกันอภิปรายแล้วก็นำเสนอความคิดเห็นเนาะในการ ดูแลตัวเองนะคะ ในโครงการท่าหลอแหล Health Club นะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าโรคอ้วนคืออะไร โรคอ้วนนะคะก็คือภาวะที่ร่างกายของเรานะคะ มีไขมันสะสม มากเกินกว่าปกตินะคะ แล้วก็ เวลาที่ร่างกายของเราค่ะสะสมไขมันไว้มากๆ แต่ว่าเราไม่ได้รับการเผาผลาญหรือว่าการออกกำลังกาย มันก็จะไปสะสมตามอวัยวะต่างๆ ทำให้เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเนาะ แล้วก็จะเป็นปัญหาสุขภาพตามมานะคะ โรคอ้วนนะคะก็จะส่งผลต่อสุขภาพของเรานะคะ ก็จะมี2แบบก็คือเป็นการ อ้วนลงพุงเนาะ ตัวนี้นะคะก็คือจะเห็นเฉพาะที่เช่นเป็น บริเวณหน้าท้อง อันนี้ก็คือจะลงพุงแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราวัดรอบเอวอะค่ะ ก็คือจะมีรอบเอวที่ ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ภายในช่องท้องนะคะ อวัยวะต่างๆ ตัวนี้ไขมันก็จะไปเกาะได้ เช่นตับไตลำไส้หรือว่ากระเพาะอาหารนะคะ แบบที่2ก็คืออ้วนทั้งตัว ร่างกายของเราอะค่ะ ก็จะมีไขมันไปสะสมทั้งตัวไม่ใช่แค่ที่พุงเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบที่2ก็จะเห็นได้ตามแขนตามขาตามหน้า อันนี้ก็คือ เป็นไขมันทั้งร่างกายเลย ต่อไป เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราอ้วนนะคะ นักเรียนรู้ไหมว่าตัวเอง น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือเปล่า เราสามารถวัดด้วยอะไรคะ วัดด้วยค่า ดัชนีมวลกายนะคะ หรือ BMI แล้วรู้ไหมคะว่า BMI อะค่ะ คำนวณอย่างไร รู้ไหมคะ น้ำหนักหารด้วย ส่วนสูง ใช่ ถูกค่ะ ส่วนสูงเป็นอะไรคะ เป็นเมตร หรือว่าเป็นเซนติเมตร
เซนติเมตรค่ะ
ส่วนสูงของเรา อันนี้ถ้าเป็นดัชนีมวลกายเนาะ BMI เราจะน้ำหนักหารด้วยกับส่วนสูงที่เป็นเมตร ถ้าสมมติว่าเราสูง 160 เราจะหารด้วยอะไรคะ 1.6 ใช่ไหมคะ ลองหารดู กดเครื่องคิดเลขหรือยัง
31.25ค่ะ
ถูกค่ะ อันนี้ชื่ออะไรคะ ใคร
นาชา ขำมูลค่ะ
โอเค เก่งมาก ถูกต้องค่ะ 31.25 แปลผลว่า เป็นอะไรคะ เป็นโรคอ้วนใช่ไหมคะ เพราะว่า BMI ตัวนี้ค่ะ มากกว่า 25 เนาะ ค่าปกติก็คือ 18.5 ถึง 22.9 นะคะ เรียกว่าปกติ แต่ว่า 23 ถึง 24.9 น้ำหนักเกิน มากกว่า 25 ก็คืออ้วน อันนี้เราก็จะดูได้ว่าเราBMI ปกติไหม ถ้าเกิดว่าน้ำหนักเกินมาตรฐานเราก็ต้องลด ถ้าเกิดว่าเรา BMI มากกว่า 25 แสดงว่าเป็นโรคอ้วน อันนี้เราต้องเฝ้าระวังตัวเองอย่างมากเลย เพราะว่ามันจะส่งผล ตามมาภาวะแทรกซ้อนต่างๆมากมายเนาะ โอเค เก่งมากไปต่อนะคะ สาเหตุของโรคอ้วนเกิดจากอะไรบ้าง ปัจจัยก็มีหลายสาเหตุ พฤติกรรมการบริโภคอาหารก็คือบางคนอาจจะชอบรับประทานอาหารหวานมันเค็มอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้อ้วนได้ แล้วก็พฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวัน
อะไรครับเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเราอะค่ะรับประทานอาหารตอนดึกประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มเลย อันเนี้ย มันก็ไม่ได้ใช้พลังงานเนาะ มันก็จะสะสมในร่างกาย หรือว่าทานอาหารแล้วนอนไม่ออกกำลังกายตัวเนี้ยเป็นพฤติกรรมการใช้ชีวิตส่งผลให้อ้วนได้นะคะ แล้วก็กรรมพันธุ์ก็มีผลนะคะ อายุถ้าอายุมากการเผาผลาญในร่างกายก็จะลดลง แล้วก็ปัจจัยทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็น
อะไรครับเนี่ย
มีฮอร์โมนผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ทำให้อ้วนได้นะอันนี้ตอบด้วยกันหน่อยค่ะว่า เมื่อเราอ้วนมากๆแล้วมันจะส่งผลอะไรกับเราบ้าง หรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนอะไรบ้าง
ไขมันอุดตัน
ใช่ มีอีกไหมคะ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ที่ตอบเมื่อกี้นี้
ธีรพัฒน์ครับ
ครับ โอเค มีอีกไหมครับ มีเพื่อน อะไรนะคะ
หวานไหมคะ
เบาหวานค่ะ ชื่ออะไรคะ
บันทิตาค่ะ
ค่ะ ถูกนะคะ ก็อย่างที่เพื่อนบอกนะคะ ก็จะเป็นไขมันอุดตันเบาหวานนะคะ ความดันโลหิตสูงนะคะ อัมพฤกษ์อัมพาตได้ เพราะว่าถ้าเราเป็นไขมันเป็นความดันนะคะ หลอดเลือดของเราค่ะ มันก็จะไม่ โฟไม่เคลื่อนไหวได้น้อย แล้วมันเกาะบริเวณไขมันเกาะที่หลอดเลือดมากๆ มันไหลไปที่สมองไม่ได้นะคะ ก็จะเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะคะ โรคมะเร็ง โรคนิ่ว โรคเกาต์ ถุงน้ำดี ข้อเสื่อม หรือว่าบางคนอ้วนมากๆค่ะ ก็อาจจะหยุดหายใจตอนนอนได้นะคะ ที่แบบ อันนี้หลักการจำนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรากำลังควบคุมน้ำหนักอยู่ เราก็ควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีปริมาณหรือว่ามีพลังงานที่น้อย ต่อไปนะคะเป็นอาหารโซนสี นักเรียนรู้จักอาหารโซนสีไหม เคยได้ยินไหมคะ ก็จะมีโซนสีแดง โซนสีเหลือง โซนสีเขียว คืออะไรคะ อาหารโซนสีแดง เป็นผักสีแดงไหม ไม่ใช่นะ อาหารโซนสีแดงเป็นอาหารที่มีไขมันแล้วก็มีน้ำตาลสูง สีแดงเนี่ยควรกินให้น้อยที่สุดนะคะ อาหารโซนสีเหลืองก็คืออาหารที่มีไขมันแล้วก็น้ำตาลปานกลางนะคะ อันนี้กินได้แต่ว่าควรกินให้พอเหมาะนะคะ กินให้น้อยเนาะให้เลือกกินนะคะ แล้วก็อาหารโซนสีเขียวเป็นอาหารที่มีไขมันแล้วก็น้ำตาลต่ำ มีใยอาหารสูง แล้วก็คุณค่าทางโภชนาการสูง อันนี้ค่ะกินได้ควรกินบ่อยๆ ก็ดูง่ายๆจำง่ายๆก็คือสีแดงก็คือหยุดเนาะ สีเหลืองก็คือ เหมือนไฟแดงอะค่ะ สีเหลืองก็อันนี้ให้ระวัง สีเขียวก็คือไปได้ โอเคผ่านให้กินได้ประมาณนี้ อาหารโซนสีเขียวดูนี่กันอาหารโซนสีเขียวค่ะ ที่กินได้เลย ให้นักเรียนยกตัวอย่างหน่อยว่าอะไรที่กินได้ เป็นประโยชน์กับเรา ที่มีไขมันน้อย อะไรนะ อะไรนะคะ ก็จะเป็นผักเนาะ ผักผลไม้ เช่นฝรั่งแคนตาลูปนะคะ อันเนี้ยก็กินได้นะคะ สาลี่นะคะ แอปเปิลก็กินได้นะคะ แล้วก็ข้าวก็จะเป็นข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ตนะคะ ข้าวโพดต้มเนาะ อาหารโซนสีเหลืองเลือกกินแต่พอควร ก็จะมีพวกกาแฟ แล้วก็มะม่วงสุกอย่างเงี้ยค่ะ มันหวานเกินไปเนาะ อาจจะเป็นเบาหวานได้ แต่ว่าก็เป็นผลไม้ สับปะรดก็เป็นผลไม้ช่วยในการย่อยแล้วก็การขับถ่าย แต่ว่ามันก็หวานอยู่ อันนี้ก็ควรระมัดระวังในการกินนะคะ ข้าวเหนียวอย่างเงี้ยค่ะ น้ำตาลเยอะ ก็ควรระมัดระวังในการกินเนาะ แล้วก็อาหารโซนสีแดง กินให้น้อยที่สุดมีอะไรบ้างคะ ยกตัวอย่างมานิดนึงผลไม้อาหารโซนสีแดงคืออะไรคะ ผลไม้อะไรที่หวานมากๆไม่ควรกินเยอะเลย ก็จะเป็นทุเรียนใช่ทุเรียนนะคะ
ทุเรียน
ทุเรียนกินเยอะไม่ได้เนาะ แล้วก็มะขามหวานนะคะ อันนี้นะคะแล้วก็ขนมก็จะเป็นพวกเค้กคุกกี้นะคะทอฟฟี่ต่างๆนะคะข้าวก็จะเป็นข้าวมันไก่ข้าวขาหมูเนาะโซนสีแดงแล้วก็เครื่องดื่มมันจะเป็นเหล้าเบียร์น้ำอัดลมน้ำหวาน นะคะชานมไข่มุกประมาณนี้ อันนี้ก็พูดไปแล้ว โซนสีเขียวก็จะข้าวกล้องข้าวโอ๊ตอันนี้จะเป็นจำแนกเป็นข้าวแป้งข้าวแป้งอ่ะ ก็จะเป็นโซนสีเขียวก็คือข้าวกล้องโซนสีเหลืองก็คือข้าวเหนียวโซนสีแดงก็จะเป็นข้าวมันไก่คุกกี้พายอันนี้พูดไปแล้วนะคะ เนื้อสัตว์โซนสีเขียว ก็จะเป็นปลาเนาะปลามีโปรตีนเยอะกินได้นะคะ เนื้อไก่ก็กินได้แต่ว่าไม่ติดมันนะคะ โซนสีเหลืองก็จะเป็นเนื้อหมูที่ติดมันเยอะๆนะคะ ผักโซนสีเขียวก็จะเป็นผักสดผักลวกผักใบเขียวผักโซนสีเหลืองก็จะเป็น ฟักทองแครอทแล้วก็ผักกระป๋องชนิดจืดนะคะ แล้วก็โซนสีแดงก็จะเป็น ผักกระป๋องชนิดเค็มที่มัน บรรจุในกระป๋องนะคะอันนี้ไม่ควรกินเลยแล้วก็ผัดผักที่มี น้ำมันมีซอสเยอะๆนะคะ อันนี้ไขมันโซนสีเขียวนะคะก็จะเป็นน้ำสลัดที่ไม่มีน้ำมันเราก็เลือกทานมายองเนสไร้ไขมันนะคะโซนสีเหลืองก็จะเป็นน้ำสลัดไขมันต่ำอันนี้ก็กินได้นะคะมายองเนสไขมันต่ำนะคะแล้วก็น้ำมันพืชเมล็ดทานตะวันกินได้แต่ว่าห้ามกินมากเพราะว่าเมล็ดทานตะวันก็มีน้ำมันเยอะนะคะอาจจะเวียนหัวปวดหัวได้เนาะแล้วก็โซนสีแดงก็จะเป็นเนยเบคอนน้ำมันหมูอันนี้ ควรระวังกินให้น้อยที่สุดเลย อันนี้จำง่ายๆก็คือเลือกกินตามสัญญาณไฟ สีแดงพลังงานสูงมีไขมันเยอะให้หยุดอย่าทานบ่อยนะคะนานๆทานครั้งสีเหลืองพลังงานปานกลาง ชะลอให้ชะลอในการทานไม่ ระมัดระวังในการทานนะคะแล้วก็ทานได้แต่ไม่ทุกวัน 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์เนาะสีเขียวทานได้เลยทานได้ทุกวันพลังงานต่ำนะคะ เรามีวิธีป้องกันยังไงคะไม่ให้ เกิดโรคอ้วนแล้วก็ไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนเช่นเบาหวานไขมันความดันตามมานักเรียนมีวิธีป้องกันยังไงถ้าเกิดว่ามีผู้ปกครอง ถามหรือว่าผู้ปกครองของเราอะค่ะ อาจจะแบบว่าประพฤติตัวไม่ถูกเช่นทานอาหารไม่ถูกต้องนักเรียนจะบอกผู้ปกครองยังไงคะ
เลือกทานอาหารค่ะ
อาหารแบบไหน ทานอาหารแบบไหนดี
อาหารที่มีไขมันน้อย
โอเคนะอาหารที่มีไขมันน้อยแล้วก็ เป็นอาหารที่เป็นประโยชน์กับเรามีเส้นใยมีกากใยเยอะๆเป็นอาหารโซนสีเขียวเนาะงดทานอาหารที่โซนสีแดงนะคะอันนี้ก็ควรงดนะคะแล้วก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะได้ประโยชน์นะคะจากการฟังในเรื่องของการ ดูแลตัวเองในเรื่องของโรคอ้วนแล้วก็ภาวะโภชนาการต่างๆนะคะเอาไปปฏิบัตินะคะจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะขอบคุณค่ะ